ตื่นเต้นมากเลยคือรู้นะคะว่าเป็นของน้องๆมหาลัยที่ที่เริ่มที่ที่ทำดีไซเนอร์วันนี้เนี่ยพอดูเนี่ยเรานั่งดูอยู่แล้วก็เราก็ดูธรรมดานี่แหละแต่รู้สึกว่าทุกชุดที่ออกมาค่ะรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกมันเพิ่มความตื่นเต้นขึ้นเรื่อยๆรู้สึกว่าน้องเขาสามารถวาง story ของการเดินแฟชั่นได้แบบ ได้เราสนุกไปด้วยทั้งที่เราก็ไม่ได้จบ art หรืออะไรแบบนี้นะคะพอระหว่างที่นั่งดูก็รู้สึก enjoy มากๆ แล้วก็รู้สึกว่าน้องๆเก่งมากนะคะ แล้วก็อยากให้กำลังใจเห็นมาออกมาสุดท้ายเนี่ยของจุฬาเนี่ยออกมาเป็นทีมเลย ก็ต้องมีทีมเวิร์กด้วยอันนี้เนี่ยยังไงก็ตามอิงสนับสนุนเรื่องของดีไซเนอร์ไทยอย่างมากอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าจริงๆเชื่อเลยว่าศักยภาพของคนไทยนั้นนะผลักดันได้เยอะมากแค่เพียงเปิดช่องทางให้เขาอย่างที่เราทำกันอยู่ เมื่อวานก็เพิ่ง kick off แมตช์แรกไปนะคะในการประชุมก็แน่นอนค่ะก็เอาไปต่อยอดแน่นอน
อย่างงานวันนี้เห็นว่าเป็นส่วนหนึ่งของงานบางกอกแฟชั่นวีคอะครับแล้วงานบางกอกแฟชั่นวีคเหมือนเคยจัดเกิดขึ้นในรัฐบาลคุณทักษิณนะครับในรัฐบาลนี้คาดว่าจะมีโอกาสเกิดขึ้นไหม
ค่ะ ค่ะ ได้คุยกับท่านนายกนะคะท่านนายกเศรษฐาก็สนับสนุนเรื่องนี้แน่นอนแล้วก็คิดว่าถ้าเดี๋ยวเราก็จะดูโอกาสค่ะว่าทำอะไรเพิ่มได้อีกไหมเราอยากจัดงานให้ที่เป็นงานที่ แน่นอนให้คนในประเทศเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมให้ได้เยอะที่สุดอันนี้คืออย่างแรกนะคะอย่างที่สองเราก็ต้องการจะโปรโมทงานแบบนี้เนี่ยให้ทั่วโลกได้รู้จักให้มันเป็น destination ใหม่ของคนที่รักแฟชั่นว่าสามารถเข้ามาตรงนี้ได้ไหมเป็นงานหนึ่งที่สำคัญอย่างเงี้ยค่ะเราต้องแน่นอนว่ายังไงรัฐบาลนี้เนี่ยสนับสนุนเรื่องซอฟต์พาวเวอร์เต็มที่อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยอิงก็หวังว่าจะเป็นอีกแรงผลักดันหนึ่งนะคะที่จะช่วยผลักดันตรงนี้แล้วก็แน่นอนเอานโยบายไปคุยกับท่านนายกแล้วก็ทีมด้วยก็สนับสนุนตรงนี้เต็มที่ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ
พี่อิงเล็งชุดจะไปใส่ที่ประชุมที่ทำเนียบบ้างไหม
แต่ว่าต้องเป็นแบบเป็นชิ้นๆไหมคะเพราะว่าถ้าทั้งลุคเราจะเราจะความยาวเราจะไม่ได้เท่าเดี๋ยวเก็บ detail ไม่ได้
อันอันนี้เมื่อเมื่อเช้านี้คนละชุดกับเมื่อเช้าใช่ไหมคะวันนี้
ใช่ค่ะเปลี่ยนเสื้อนิดนึงจะได้เข้ากับดีไซเนอร์ไทยอันนี้ก็ดีไซเนอร์ไทยเหมือนกันค่ะ
อันอันนี้แบรนด์อะไร
เอ่อของสาดาค่ะเป็นแบบจริงๆเป็นเป็นเพื่อนสมัยนักเรียนด้วยแล้วเขาตัดผ้าไทยอยู่แล้วแล้วก็ออกแบบก็จะรู้ใจกันมากแล้วเขาก็ชอบลายผ้าไทยสวยๆค่ะขอบคุณนะคะ
ใส่ผ้าไทยบ่อย
อ๋อจริงเหรอคะชอบเลยนะคะ <laughs> ชอบใส่ผ้าไทยอยู่แล้วขอบคุณค่ะเดี๋ยวจะได้ อ๋อได้ค่ะ
ถ่ายถ่ายรูปนิดนึง